สวัสดีครับ วันนี้ผมเลิศจะแนะนำวิดีโอดีๆ ในการสาธิตการโปรแกรมกุญแจ รถ Toyota เอา Vellfire นะครับ ตัวนี้เป็นรถปีประมาณสัก สองพันสิบหก สิบเจ็ด นะครับ เราจะโปรแกรมด้วยเครื่อง Key to Max Pro นะครับ เดี๋ยวเราเช็คชิปกันก่อนนะครับ การรับรู้และการโคลนนะครับ เราเช็คชิปเดิมของลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น แปด เอ เอ เก้า นะครับ แปด เอ เอ เก้า นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองเช็คคลื่นดูนะครับ คลื่นเป็น สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก นะครับ สามหนึ่งสอง กับ สามหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็เตรียมดอกนะครับ ที่ตรงรุ่นมา โอเค ทีนี้มาดูวิธีการโปรแกรมนะครับ เราก็มาที่เมนู emo และการเขียนโปรแกรมนะครับ เรา on switch แล้วนะครับ เรากด ปุ่ม start สองครั้งเพื่อ on switch นะครับ ให้หน้าปัดขึ้น on นะครับ เลือกมาที่ตัว Toyota นะครับ ตัวนี้เราก็มาเลือกเป็นตามตาม type ได้เลยครับ จะได้ง่าย ก็เลือกเป็น Smart Key Before สองพันสิบหก อ๋อ ตัวนี้น่าจะใหม่กว่านั้นนะ เพราะมันไม่มี เอ เก้า นะครับ เราขออนุญาตเป็นหลัง สองพันสิบหก ขึ้นไป อ๋อ after สองพันสิบหก มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น แปด เอ เป็นเพจสี่ เป็น เอ เก้า นะครับ เราต้องเลือกรุ่นให้ตรง ต้องเช็คชิปให้ดีนะครับ ตัวที่เป็นเป็น แปด เอ เพจสี่ เอ เก้า เราก็เลือกตัวนี้นะครับ ก็กด emo และการเขียนโปรแกรม เราก็ทำการ add smart key นะครับ กด add smart key ตอนนี้เราไม่ได้ backup EEPROM นะครับ แล้วก็โปรแกรมเลยนะครับ เราก็กดว่าใช่ เครื่องก็ถามว่าเราได้ต่อเน็ตไหมนะครับ แล้วก็ต่อ แล้วก็มีดอกที่ใช้ได้หนึ่งดอกหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะทำกุญแจเพิ่มเราก็กดโอเค เครื่องบอกว่า turn on นะครับ ตอนนี้เรา turn on อยู่แล้วนะครับ หน้าปัดขึ้น on นะครับ ก็กดโอเคไป นะครับ ซอฟต์แวร์ โชว์ซอฟต์แวร์ก็กดโอเคนะครับ เครื่องกำลังสื่อสารกับระบบ เครื่องในระบบจะบอกว่ามันมีกุญแจที่ ลงทะเบียนแล้วในระบบอยู่สามดอก เราสามารถจะทำเพิ่มได้อีกสี่ดอกนะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคไป เครื่องก็จะเครื่องแจ้งว่าให้เราเอาดอกที่โปรแกรมแล้วก็คือดอกที่ใช้ได้นะครับ ไปทัชที่ปุ่ม start ภายใน สามสิบ วิหลังจากกดโอเค แล้วก็กดโอเคก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปทัชที่ปุ่ม กด start นะครับ สังเกตได้ยินเสียงตอบรับหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็มาวางข้างๆ ต่อไปเครื่องบอกว่าหลังจากกดโอเคแล้วให้ดอกใหม่นะครับ ไปแตะที่ปุ่ม Start เนี่ย มันควรจะต้องมีเสียงตอบรับสองครั้งนะครับ ถึงจะสำเร็จ เรากดโอเคนะครับ เรามีเวลา สามสิบ วินาที เราตัวใหม่นะครับ ไปทัชฟังเสียงนะครับ มีเสียงสองครั้งได้ยินนะครับ ถ้าเสียงสองครั้งเรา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 เอาเอา smart key แปะไว้จนกว่าจะสำเร็จนะครับ เครื่องก็จะบอกว่า step เรียบร้อย อ่า เราต้องให้ key registration success นะครับ ถึงจะโอเค ข้อสำคัญนะ เราต้องเอากุญแจแตะไว้ตลอด กดโอเค ตอนนี้ในระบบก็แจ้งว่ามีกุญแจที่ลงทะเบียนเพิ่มจากเดิมเป็นสามเป็นสี่แล้วนะครับ อันนี้ก็สำเร็จแล้ว ทดสอบดอกใหม่ดูนะครับ เริ่มจาก เริ่มจากกดรีโมทก่อน อ่า รีโมทนะครับ เรียบร้อย อ่า โอเค เราลองทดสอบการสตาร์ทนะครับ แล้วก็เหยียบเบรก โอเค อ่า ตอนนี้ก็สตาร์ทได้ละ ตัวนี้เป็นดอก original เลยนะครับ ไม่ได้ดอก โอ อี เอ็ม ก็เดี๋ยวเราทดสอบนะครับ เปิดประตูสไลด์ด้านด้านขวาดูแล้วกันนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ลองทดสอบกดใช้ได้เรียบร้อยเลยนะครับ กดอีกทีก็จะปิดนะครับ กดสลุยประตูสไลด์ด้านซ้าย กดกลางเลยโอเคเรียบร้อย ข้อดีของดอก original คือมันจะมีปุ่มเซตที่ทำงานได้นะครับ ดอกเทียมมันจะปุ่มเซตจะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้คือก็สนใจก็ติดต่อที่บริษัทได้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ